นะการมายังพร้อมกับใส่หน้ากากอนามัยใส่แมสปิดมูกปิดปากไปเนี่ยแหละ นะในท่ามกลางสถานการณ์ภาวะ นะโรคโควิด-19ระบาดเนี่ย นะมีฮุกุมว่าอย่างไรบ้าง นะการละหมาดของเราซอฮ์ไหมใช้ได้หรือไม่ นะ بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد นะก็อัลฮัมดุลิลละห์ นะ พี่น้องนะผู้ชมผู้ฟังทางบ้านทุกๆท่าน ใน ระยะเวลาที่บ้านเมืองเราประสบกับ การ ทดสอบ นะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเกี่ยวกับโควิด-19เนี่ย นะมีประเด็นต่างๆมากมาย นะใน อิสลามของเราที่เกิดขึ้นซึ่ง บางครั้งบางคราวนะเราก็ได้เรียนรู้และปฏิบัติอย่างถูกต้องและก็หลายๆมัสอะละห์หลายๆประเด็นปัญหาที่ว่าที่เราไม่ได้รู้นะเราก็ได้รู้ และ ส่วนหนึ่งจากปัญหาที่ว่าบางส่วนพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านของเรา ถามเข้ามา และก็ บางคนเขารู้แล้วนะและก็ปฏิบัติกันอยู่แต่ว่าบางคนเขาอยากจะรู้ถึงนะที่ไปที่มาแหล่งอ้างอิงของหนังสือตำรับตำราต่างๆซึ่งประเด็นปัญหานั่นก็คือเกี่ยวกับเรื่องการ ละหมาด นะการมายังพร้อมกับใส่หน้ากากอนามัยใส่แมสปิดมูกปิดปากไปเนี่ยแหละ นะในท่ามกลางสถานการณ์ภาวะ นะโรคโควิด-19ระบาดเนี่ย นะมีฮุกุมว่าอย่างไรบ้าง นะการละหมาดของเราซอฮ์ไหมใช้ได้หรือไม่ นะ เพราะฉะนั้นสำหรับประเด็นปัญหานี้ <coughs> การละหมาดพร้อมใส่หน้ากากอนามัยปิดจมูกปิดปาก นะหรือว่า บางคนผู้หญิงก็อาจจะใช้ผ้าปิดหน้าเนี่ย ดังนั้นการละหมาดของเราพร้อมกับใส่หน้ากากอนามัยปิดจมูกปิดปากดังกล่าวนี้นะฮุกุมเดิมที่นั่นเป็นเรื่องที่มักรุฮ์ นะเป็นเรื่องที่มักรุฮ์ นะไม่ใช่ว่าละหมาดไม่ซอนะมายังไม่ซอนี่ไม่ใช่ นะมายังซอใช้ได้แต่เป็นเรื่องที่มักรุฮ์ โดยมีเงื่อนไขว่าหากไม่มีความจำเป็นใดๆทั้งสิ้น เนี่ย นะเรายืนมายังเราเอามือมาถึงปิดปากเราเอามือมาถึงปิดจมูกนะหรือเอาอะไรต่างๆก็แล้วแต่ถ้าหากไม่มีความจำเป็นใดๆนั้นนะฮุกมก็คืออยู่แค่เพียงมักรุฮ์เท่านั้น นะไม่ถึงขั้นกับ นะ มายังไม่ซอนะไม่ถึงขั้นกับฮารัมแต่อย่างใด และถ้าหากว่าเรามีความจำเป็น นะถ้าหากว่าเรามีความจำเป็นเนี่ย ถ้าเรามีความจำเป็นนั้นก็ไม่มักรุฮ์แต่อย่างใด นะในการละหมาดของเราขณะที่สวมใส่นะหน้ากากอนามัยนะใส่เมตปิดจมูกปิดปากต่างๆนะสำหรับบรรดาตัวอย่างความจำเป็นนี่ยกตัวอย่างสัก3ประการ นะหนึ่งก็คือเช่น นะผู้ชายก็ดีหรือผู้หญิงก็ดีนะเวลาเรา ขณะละหมาดอยู่เนี่ยมีการหาวเกิดขึ้นในขณะละหมาด ดังนั้นเมื่อเราหาวมีการหาวเกิดขึ้นในขณะละหมาดนั้น นะเราก็เอามือมาถึงปิดปากนะเอามือมาถึงปิดจมูกดังนั้นการกระทำดังกล่าวนี้ไม่มักรุฮ์แต่อย่างใด นะมีน้ำซ้ำ เป็นเรื่องที่สุนัตเสียโดยซ้ำ นะเป็นเรื่องสุนัตเสียโดยซ้ำ นะให้เราขณะที่หาวนั้นนะให้ปิด นะปากของเรานะด้วยกับมือ เพราะมีหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า อิซาตาซาอาบะอาฮะดุกุมฟันยุมซิกบิยาดีฮีอาลาฟีฮีฟะอินนัชชัยฏอนยะดคุลุ ซึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าเมื่อใดคนหนึ่งคนใดจากพวกท่านเนี่ยเกิดการหาวขึ้น ดังนั้นเขาจง ปิดปากของเขาด้วยกับมือฟาอินนัชชัยฏอนะยะดคุลูเพราะแท้จริงแล้วท่านนบีว่าชัยฏอนนั้นน่าจะเข้าไปในปากของเรา เพราะฉะนั้นขณะที่เราทำการละหมาดอยู่บังเอิญว่า มีการหาวเกิดขึ้นเนี่ยนะและก็เราเอามือนะมาถึงปิดปาก ปิดจมูกปิดปากของเรานั้นถือว่า ได้รับผลบุญสุนัตนะไม่มักรุฮ์แต่อย่างใด สองลักษณะความจำเป็นที่สองผู้หญิงที่ใช้นิกอบใช้ผ้าปิดหน้าขณะละหมาด นะเดิมที่นี่ผู้หญิงถ้าหากว่าทำการละหมาดโดยปิดหน้านี่ใช้นิกอบผ้าปิดหน้าด้วยเนี่ยนะฮุกมก็คือมักรุฮ์ นะถ้าผู้หญิงปิดใบหน้า นะไม่ใช่ปิดหน้าผากนั้น แต่ถ้าเอาผ้ามาปิดหน้าผากด้วยเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าหน้าผาก ไม่ถึงที่สุยุดมีของรองกันนะอันนั้นละหมาดไม่ซอลาวสุยุดไม่ซอลาว แต่นี่ผู้หญิงที่ว่าละหมาดโดยเอาผ้าปิดหน้าเนี่ย นะนิกอบใช้ผ้าปิดหน้าปิดจมูก ปิดปากด้วยเนี่ย อันนี้ถือว่ามักรุฮ์นะถือว่ามักรุฮ์ ยกเว้นถ้าหากว่าผู้หญิงคนนั้น ทำการละหมาดในสถานที่ที่ว่าอยู่ใกล้กับผู้ชายอัจนะบี นะผู้ชายซึ่งสามารถแต่งงานนิกะห์กับนางโซเนี่ยเป็นผู้ชายน้อง และขณะเดียวกันผู้ชายสามารถจะมองเห็นใบหน้าของผู้หญิงนี้ได้ ดังนั้นในลักษณะเช่นนี้นี่ถือว่าวาญิบบนผู้หญิงจะต้องใช้นิกอบจะต้องปิดใบหน้าขณะที่ละหมาด นะนี่ตามโกนมุอ์ตะมัดในมัซฮับชาฟีอียะห์ นะเพราะว่ามัซฮับชาฟีอียะห์ของเรานี้ยึดถือว่า เอารัดของผู้หญิงเนี่ยก็คือต้องปกปิดหมดทั้งร่างกาย นะ ขณะเดียวกันในตอนที่ละหมาดนี้เทว่าให้เปิดดานี่กรณีที่ไม่ได้ นะมีผู้ชายอัจนะบีมองเห็น นะแต่ถ้าหากว่าสถานที่ละหมาดของเรา เรายืนละหมาดนะเป็นสถานที่ผู้ชายอัจนะบีนะเดินไปเดินมาสามารถที่จะมองเห็นใบหน้าของเราได้ ดังนั้นในกรณีละหมาดของผู้หญิงเช่นนี้ นะวาญิบจะต้องปกปิดใบหน้าของนางนะเมื่อปกปิดใบหน้าตลอดไปยังการปกปิดปากและก็ปิดจมูกนะลักษณะเช่นนี้นะวาญิบจะต้องปกปิดใบหน้านี้ตามทัศนะนะที่มุอ์ตะมัดนะกฎมุอ์ตะมัดของมัซฮับชาฟีอียะห์ และลักษณะที่สามนะที่เกิดขึ้นใน นะเหตุการณ์ปัจจุบันเนี่ย การที่เราละหมาดนะใช้หน้ากากอนามัยใช้เม็ดนะปกปิดจมูกปากเนี่ยเพื่อป้องกันโรคติดต่อต่างๆ นะนี่ถือว่าเป็นอุโซรนะเป็นความจำเป็นประการหนึ่งเหมือนกัน นะป้องกันนะโรคติดต่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรคนะโควิด -19 ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ นะหรือว่า คนคนนั้นเขาเรียกว่าเป็นนะโรคระบบทางเดินหายใจ นะ ขณะเดียวกันในพื้นที่นั้นอาจจะมี อากาศไม่บริสุทธิ์ อากาศมีพิษ และก็หรือละหมาดกลางในสถานที่ที่ว่ามีกลิ่นเหม็นต่างๆซึ่งส่งผล นะต่อระบบทางเดินหายใจของเขา นะหรือคนที่เป็นโรค ปอดนะหอบหืดต่างๆเนี่ย เพราะฉะนั้นเวลาเขาละหมาดเนี่ย นะโดยที่ว่าใช้หน้ากากอนามัยหรือเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆที่ปิดมูกปิดปากนะปิดจมูกปิดปากดังกล่าวนี้ถือว่าไม่มักรุฮ์แต่อย่างใด นะเพราะมีความจำเป็น เพราะฉะนั้นความจำเป็นดังกล่าวนะถ้าพ่อแม่พี่น้องเราพิจารณาเลย นะ ใช้ความคิด พิจารณาว่าพื้นที่บ้านเราแต่ละพื้นที่แต่ละโยมแต่ละแห่งนั้นความอูโซยความจำเป็นแน่นอนไม่เท่ากัน เนี่ยบางครั้งเรามาจากบ้านเนี่ยนะเราขับผ้า หน้ากากอนามัยนะเราเข้ามัสยิดนะเราก็สวมใส่มาเรียบร้อยตรงนี้ไม่เป็นประเด็นปัญหาแต่อย่างใดแต่ที่เราพูดคุยกันคือขณะที่ตนกำลังละหมาด นะเพราะฉะนั้น ตอนที่กำลังละหมาดนี้ นะขึ้นอยู่กับความจำเป็นอูโซยหรือไม่นะถ้าหากว่าเราไม่มีอูโซยไม่มีความจำเป็นนะการสวมใส่ดังกล่าวถือว่ามักรุฮ์นะไม่ส่งผลกระทบ ต่อละหมาดนะว่าละหมาดจะบาตายหรือจะเสียอะไรนี้ไม่เสียแน่นอนไม่บาตายแน่นอน ซึ่งทั้งหมดหลักการดังกล่าวนี้ถูกระบุกล่าวในหนังสืออัลฮาวีกะบีรฟีฟิกฮิมัซฮะบิลอิมามิชาฟีอีของอิหม่ามมาวารดีนะเล่มที่2หน้าที่192นะซึ่งระบุว่า มีนัลคูชูอี ส่วนหนึ่งจากความโคโช อัลลายุศ็อลลียะมุตะลัสซิมัน คนคนหนึ่งนี่ยาละหมาดในสภาพที่มุตะลัสซิมัน นะในสภาพที่มุตะลัสซิมันก็คือ นะปิดปากนะปิดจมูก วะลามุฆอตติยัลวัจฮีและยาละหมาดในสภาพที่ปิดหน้า นี่ ฟาอินนาซาลิกะมัครูฮุน เพราะแท้จริงแล้วการกระทำดังกล่าวเป็นเรื่องที่มักรุฮ์ ลิมารูวิยาอันนะรอซูลัลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะมีหะดีษถูกรายงานมาว่าแท้ที่จริงแล้วท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราเนี่ย รออารอจุลันยูศ็อลลีท่านรอซูลัลลอฮ์นี่แค่ได้เห็นชายคนหนึ่งกำลังละหมาดอยู่ วะกอดวัตตอลิฮยาตะฮูขณะเดียวกันชายคนนี้เนี่ย ได้ปกปิดคลุมยากูดของเขาเอาไว้ นะละหมาดอยู่เลยก็มีสิ่งมาปกปิดปิดยากูดนะมีผ้าปิดยากูดอยู่ ฟากอนท่านรอซูลุลลอฮ์กล่าวว่าอิกชิบ วะจฮะกะ ท่านจงเปิดใบหน้าของท่าน เนี่ย จริงๆแล้วชายคนนี้นี่ปิดยากูดแต่ท่านนบีว่าจงเปิดใบหน้าของท่านคืออย่าปกปิดใบหน้า แสดงว่านบีสั่งให้เปิดหน้านี้ทางที่ว่าจริงๆแล้วต้องพูดว่า ท่านจงเปิดยากูดของท่านอย่าปิดแต่นบีแรงว่าท่านจงเปิดใบหน้าเลยนี่ นะตกลงว่าฟีฮาซาดาลีลุนอาลาอันนัลลิฮยาตะมินันวัจฮี เลยมุสลิมบอกว่าในหะดีษดังกล่าวเป็นหลักฐานยืนยันว่าแท้จริงแล้วยางกูดของเรานี้เป็นส่วนหนึ่งจากใบหน้าเหมือนกัน ยาญิบูอิมรอรุนมาอีอะลัยฮาฟิลวูดูอีเมื่อเป็นเช่นนั้น วาญิบจะต้องลูบน้ำนะให้ทั่ว บนยางงดของเราในขณะที่อาบน้ำละหมาด ถ้ายางงดนะ ก็หมายความว่าลูบนะภายนอกนี่นะให้ทั่ว นะแต่ถ้าบางเห็นผิวหนังข้างในอันนี้จำเป็นจะต้องให้น้ำเข้าไปถึงด้านใน นะนี่คือเป็น นะ <coughs> สำนวนในกีตาบอัลฮาวีอันกะบีร และในหนังสือมัจญะมอของอิหม่ามนาวาวีเองเล่มที่3หน้าที่179เนี่ย บอกว่า วะยุครอฮูอัยยุศ็อลลีอัรรอจุลูมุตะลัสซิมัน นะมักรุฮ์ถ้าผู้ชายคนหนึ่งทำการละหมาดในสภาพที่มุตะลัสซิมันก็คือนะปิดปากปิดจมูก คำว่ามุตะลัสซิมันตัฟซีรความหมายว่าไอ้มุกัตติยันฟาฮูบิยาดีฮีเอาไกริฮะ คือปิดปากของเขานะโดยใช้มือปิดหรืออื่นจากมือใครแล้วแต่ เนี่ยตรงนี้คำว่าเอาไกริฮะไกริยาดี ข้าวในไกริฮะก็คือเนี่ยหน้ากากอนามัย นี่ถือว่ามักรุฮ์ นะแต่ว่านั่นแหละนะยกเว้นถ้ามีการหาวนะนี่สุนัตให้ปิดปากนะหรือยกเว้นนะมีความจำเป็น นะนี่ก็ถือว่า นะไม่มักรุฮ์แต่อย่างใด นะไม่มักรุฮ์แต่อย่างใด ดังนั้นนะสรุปได้ว่า นะสาเหตุหรือว่าฮิกมัต นะเทวามักรุฮ์ นะเราละหมาดในสภาพเทวาปิดปากและก็ปิดจมูกเนี่ยถามว่ามีฮิกมัตอะไร นะมีอะไรสาเหตุมันเทวามักรุฮ์เนี่ย นะทั้งหมดเนี่ย <coughs> มี2-3ประการที่มักรุฮ์ สาเหตุที่หนึ่งนี่อุลามะเหตุผลว่าการปิดมูกปิดปากในขณะละหมาดเนี่ยนะการปิดจมูกปิดปาก นะในขณะละหมาดนี้เขาเรียกว่ามันไปทำลายความโคโช ไปทำลายความโคโชละหมาดไม่โคโช นะเนี่ย บางคนเพราะว่าเข้าไปมัสยิดนะในช่วงโควิดนี้นี่พอคลุมกันเลยนี่ก็หา นะมันหายใจไม่ออกมั้งนะมันโบกหายไม่ทุกนะ นั่นแหละก็เรียกมันไปทำลายความโคโช เหมือนดังในหนังสืออันฮาวีอันกะบีรของอิหม่ามมาวารดีเล่มที่2หน้าที่192ที่อ่านมาเลยคดีนี้ที่บอกว่าวามีนั่นกูชูอี ส่วนหนึ่งจากความโคโช อัลลายุศ็อลลียะมุตะลัสซิมันวะลามุวัตติยันวัจฮีฟะอินนาซาลิกมักรูฮุน แสดงว่าส่วนหนึ่งจากความโคโช ญาละหมาดในสภาพที่ปิดมูกปิดปาก ดังนั้นแสดงว่าการละหมาดในสภาพที่ปิดจมูกปิดปากนั้นแสดงว่าไปทำลายความโคโชของเรา นะคือเป็น ฮิกมัตหรือว่าเป็นเหตุผลที่หนึ่ง สองมัน การละหมาดโดยสภาพปิดมูกปิดปากเนี่ยสาเหตุที่มักรุฮ์นี่เพราะการกระทำดังกล่าวเป็นการประดับประดาของพวกมายุส นะเขาเรียกคาเฟรมายูซี นะที่สักการะบูชาไฟเป็นพระเจ้า พวกเขาแล้วนั้นเวลาทำอิบาดัตเนี่ยนะเขาจะทำการปิดจมูกปิดปาก นะเหมือนดังในหนังสือบุสตานุนอะฮบาร์มุกตาซอดในลิลเอาตอร นะเล่มที่1หน้าที่193ระบุว่า ในคำว่าว่าอายุวัตติยารรอจุลูฟาฮูเนี่ยผู้ชายคนหนึ่งปกปิดปากของเขานี้ก็ลับนูฮิบบานท่านอิบนุฮิบบานบอกว่าให้เหตุผลว่าลิอันนะฮูมิงไซยิลมายูส เพราะการ ทำการปิดจมูกปิดปากในขณะทำอิบาดัตละหมาดนั้นนะเป็นส่วนหนึ่งจาก perhiasan ของพวกมาจูซี นะเป็นส่วนหนึ่งจาก นะอะไรเขาเรียกว่าการประดับประดาของ นะพวกมาจูซี นะและเหตุผลที่สามเนี่ย นี่เป็นทัศนะนะความคิดอากายนะที่บางคนให้เหตุผลว่า บางครั้งถ้าเราปิดมูกปิดปากเนี่ยลักษณะการอ่านกุรอานของเราอะไรต่างๆอาจจะออกมาในสภาพที่ นะไม่ นะอะไรเขาเรียกว่า นะ ไม่ชัดเจนในทางด้านการออกเสียงออกหุรบต่างๆนะไม่ชัดเจน แต่ทางนั้นและทางนี้ที่แลงมาทั้งหมดนั้นถ้าหากว่าไม่มีความจำเป็น เพราะฉะนั้นถ้าหากพ่อแม่พี่น้องของเรา นะเข้าใจในหลักการทั้งหมดนี้แล้ว นะก็คงจะนำไปประยุกต์ใช้ นะและก็ เข้าใจที่จะใช้นะในท่ามกลางสถานการณ์นะปัจจุบันนี้ นะว่าเรา มีความอุโซยนะมีความจำเป็นนะมากน้อยแค่ไหน นะตอนที่ขณะที่ละหมาดนะเราจะปิดหรือไม่หรือไม่ปิด นะนี่คือขึ้นอยู่กับดุลพินิจนะในการที่เราจะ นำไปสู่ในการ ปฏิบัติใช้เพื่อให้สอดคล้องกับ นโยบายนะของรัฐบาลและเพื่อต้องการให้สอดคล้องกับหลักการปฏิบัติศาสนกิจ และเพื่อให้สอดคล้องกับแนวทางปฏิบัติ นะตามนโยบายของผู้นำศาสนาของเราที่ได้ประกาศเอาไว้ ทางนั้นและทางนี้บุคคลที่รู้และเข้าใจในหลักการนั้นๆสามารถที่จะนำไปใช้ นะถูกต้องตาม จุดประสงค์นะและกับเป้าหมาย นะ ฮะบีวัลลอฮุอาลัม